สวัสดีครับผม ผม Pond นะครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บที่เราเอาไว้ใช้คำนวณเวลาเราลงตัวของ Chaos ในเกม Chaos Zero Nightmare นะครับผมนั่นก็คือเว็บที่มีชื่อว่า CZN Save Data Calculator หลังจากที่ตัวของเกม CZN เนี่ยเขาได้ปรับการลงตัวของ Nightmare มาใหม่ แล้วเขาใช้ระบบใหม่นะผมเป็นระบบ Point นะครับ
とりあえず。
เพื่อให้เราสามารถคำนวณได้ง่าย ๆว่า
ん？どうしたの？
Point ไอตัวของ Save Data ของเราเนี่ย
こんな ところまで。
มันจะออกมาตรงหรือว่าออกมาเสียอะไรหรือไม่ยังไงเนี่ยอยู่ที่เราคำนวณแล้วก็วางแผนการใช้งานดีๆเลย
そんなにうちに会いたかった？
ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนใช้เว็บนะครับผม ในตอนแรกเนี่ยที่ยังไม่มีเว็บนี้เนี่ยวิธีการทำของเราก็คือเราจะต้องแบบจำค่าการ์ดอะไรเองนะผมว่าแบบเออการ์ดธรรมดาเนี่ยเป็น basic เป็นศูนย์แต้มการ์ดธรรมชาติมีสองแต้ม แล้วก็ตัวของการ์ด monster มีแปดสิบแต้ม เราทำ ดี วาย มาบวกอีกสิบแต้มยี่สิบแต้ม Copy ไม่สิบแต้มอะไรโอ้โหยุ่งยากวุ่นวายครับผมจนมีแบบผมไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการทำเว็บของต่างชาติหรือว่าเป็นของคนไทยนะผมแต่ว่าเขาอัปเดตเว็บเนี้ยอัปเดตมาดีมากๆเลยจากตอนแรกเนี่ยเป็นแค่แบบหน้าเว็บเฉยๆแต่ตอนนี้ก็คือแบบอัปเดตมามีเลือกตัวละครมีภาพให้ดูอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งมันดีมากๆเขาแบบตั้งใจทำมากๆเลยนะครับผมตัวของเว็บนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ตัวของคำอธิบายนะครับแบบเพื่อให้เราไปใช้งานนะผมโอเคอย่างแรกนะครับวิธีการเล่นของเว็บนี้เนี่ยโอ้วิธีการเล่นนะขออภัยผมวิธีการใช้เนี่ยมันมีบอกให้ผมว่า how to use ตรงนี้นะครับเผื่อใครที่แบบอยากอ่านเองนะครับผมอ่ะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาแบบอธิบายง่ายๆนะครับผมอย่างแรกนะครับเราต้องใส่ tier ของเวลาเราลงก่อนนะผมวิธีการดู tier น่ะก็คือมาตรงนี้เลยครับผมเราก็สมมติว่าเราจะลง Chaos ปกติใช่ไหมผมเราก็มาที่ Chaos เนาะแล้วเราก็สมมติว่าเราจะลงตัวของอ่านี่คือโลกปกติใช่ไหมหรือว่าใครอาจจะลงแบบ Zero System นะครับผมก็อาจจะแบบมาคลิกดูแล้วผมเห็นไหมมันจะบอกเลยผมเห็นว่า Save Data Value อ่าเจ็ด tier หรือว่าเจ็ด tier นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็เอาเลข tier เนี่ยมาใส่ตรงนี้เลยครับผมเส้นตรงเนี้ยเป็นเจ็ดใช่ไหมมันก็จะบอกเลยว่าเออเนี่ยใน tier เจ็ดเนี่ยเราสามารถเซฟได้สูงสุดแค่เก้าสิบ point นะอะไรแบบนี้นะผมหรือว่าใครที่แบบอาจจะลงตัวของ อีเวนต์นะครับก็คือตัวนี้อีเวนต์ของยูกินะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วก็แบบมาเลือกลง Chaos ตรงนี้นะครับก็จะบอกเลยว่าเออเห็นไหมผมว่า Save Data Value tier สิบเอ็ดนะครับผมอย่างเช่นอันเนี้ย tier สิบเอ็ดใช่ไหมเราก็ใส่ไปผม tier สิบเอ็ดอ่ะมันก็จะบอกเลยว่าเราเรามี point อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ combatant combatant ก็คือตัวละครของเรานั่นแหละนะครับผมถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับสามตัวนะครับเราก็ใส่ไปเลยว่าทีมของเราเนี่ยที่เราใช้ลงอ่ะมีอะไรบ้างนะผมอย่างเช่นสมมติว่าเราจะจัดทีมนี้ในการลง Chaos tier สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับผมตัวแรกของผมเป็นเราเราจะเรียงตามก็ได้ไม่เรียงตามก็ได้นะครับแต่ผมเพื่อให้มันจำง่ายนะผมผมก็จะเรียงตามไปเลยผมก็จะมีตัวของมิกะนะครับผมใครที่จำชื่อได้ก็พิมพ์ไปเลยไปได้เลยนะครับว่ามิกะแบบนี้นะครับอย่างนี้มิกะแล้วก็ ตัวที่ สอง ผมเป็นเวโรนิก้าเนาะก็ใส่เลยไว้ผมแบบนี้ แล้วก็ตัวที่ สาม ของผมเป็นยูกินะครับผมก็ใส่ไป นี่ครับผมมันก็จะดึงข้อมูลมาเลยว่านี่ครับผมอ่าเราตอนนี้เราใช้ point ไปแค่ศูนย์นะครับแล้วก็เหลือ point อยู่ ร้อยสามสิบ แล้วก็มาสูงสุดได้ที่สูงสุดได้ที่ ร้อยสามสิบ แล้วก็ status โอเคก็คือถ้าเราจบ save แบบปุ๊บเนี่ยการ์ดทั่วไปที่เราทำเป็นตัวเนี้ยมันจะ มีแบบครบครบทุกอันเลยนะผม แต่ถ้าสมมติว่าเราแบบเผลอใส่ไปแบบถ้าผมใส่ monster card ไปสองใบไหมครับผม อันเนี้ยก็คือมันจะบอกเลยว่าเราใช้ไป ร้อยหกสิบ point เกินมา สามสิบ นะ แล้วก็ status over ก็คือออกไปเนี่ย save พังแน่นอนอาจจะได้ครบ หรือว่าอาจจะได้ไม่ครบ ซึ่งมันมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่ว่าจะไม่ครบแน่นอนครับผมแล้วอาจจะมีแบบ การ์ดหายการ์ดเพิ่มอะไรแบบนี้ครับผมอ่ะทีนี้วิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ อย่างสมมติว่า เราเริ่มเกมครับผมสมมติว่าแบบเราเข้าเกมไปปุ๊บเนี่ยมันมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นปุ๊บมันนับตั้งแต่เราเริ่มอีเวนต์แรกเลยนะครับผมอย่างตัวของอีเวนต์ไอ้นี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับอย่างสมมติว่าอ่ะ ปุ๊บ เข้ามาปุ๊บตัวของ tier สิบเอ็ดเนี่ยมันจะมีอีเวนต์เริ่มเข้ามาทันทีเลยนะครับผมเป็นอีเวนต์ที่แบบจะสุ่มให้เราแบบ ไอ้นี่ครับสุ่มให้เราแบบเขาเรียกว่าอะไรลบการ์ดบ้างหรือว่าเห็นไหมผม random com อ่าผมเรียกว่าตัวละครแล้วกันนะ random ตัวละคร Epiphany หนึ่งครั้งนะครับหรือว่าแบบเลือกการ์ดตัวของ Natural Random อะไรอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย แต้มมันนับตั้งแต่ตรงนี้เลยนะผมถ้าสมมติว่าแบบบางทีเราเจออีเวนท์ที่ว่าลบการ์ดเนี่ยมันก็นับเลยนะครับหรือว่าเราแบบเลือกอันนี้ที่มันเลือกการ์ด Natural ธรรมชาติเนี่ยหนึ่งใบมันก็จะนับเลยเหมือนกันนะผมอย่างเช่นสมมติว่า เริ่มมาเนี่ยผมจะขอเลือกเป็นตัวของอ่ะอย่างเช่นผมจะ Epiphany เนี่ย Epiphany มันจะตอนแรกมันจะไม่นับแต้มนะผมถ้าสมมติว่ามันไม่ได้แบบอัปเกรดเป็นอะไรที่มันสูงมากนะครับอย่างเงี้ยก็คือมันจะได้การ์ดตัวละครมาฟรีๆใช่ไหมนะผมมันมันนับว่าเป็น basic card อยู่แล้ว มันจะไม่เสียแต้มนะครับผมแบบนี้เห็นไหม ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไอตัวของ Epiphany เหมือนกันนะผมถ้าว่าเราเริ่มมาตรงนี้ ปึ๊บ นี่นะผมเข้ามาแล้วเราก็เห็นไหมผมไอพวกเนี้ยมันก็นับนับเป็นการ์ด basic มันก็จะ ไม่อันนี้ผมไม่ไม่เสียแต้มนะ ทีนี้เนี่ย ตรงเนี้ยถ้าสมมติว่าเราเลือกการ์ดอะมันก็นับเหมือนกันนะผมอย่างเช่นสมมติว่ามันมี มีอันนึงที่มันจะบอกว่า convert การ์ดของเรา สาม ใบให้เป็นตัวของ natural card นับเหมือนกันนะครับผมแล้วยิ่ง convert เนี่ยมันเสียเยอะนะครับ อย่างเช่นสมมติว่าเราสุ่มใช่ไหมครับผมสมมติว่าผมสุ่มใบเนี้ยให้เป็น convert to natural card นะผมเห็นไหมจะเสียไป สามสิบ แต้มนะผมแบบนี้มันก็จะเหลือแค่ หนึ่งร้อย แต้ม ประมาณนี้เลยผมวิธีการใช้แบบง่ายๆนะครับสมมติว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าแบบ เราไปลบการ์ดล่ะ มันก็จะเสียแต้มไหมเสียเหมือนกันนะผม อย่างเช่นสมมติว่าแบบผมเล่นไปปุ๊บตรงนี้ผมขอเอ่อ ผมขอ อ่ะนี่แล้วกัน อันนี้เพราะว่าตรงกับ deck ผมมากๆเลย เพราะว่ามันบอกว่าถ้าเราจั่วการ์ดด้วย ability มันจะบวก morale หนึ่ง for หนึ่ง turn นะครับผม วันนี้สมมติว่าเราเข้ามาปุ๊บแล้วเราไปตัวของ นี่ผมถ้าสมมติแบบเราเล่นไปเรื่อยๆเราเจออีเวนต์อาจจะอีเวนต์บวกการ์ดอีเวนต์ลบการ์ดอะไรก็ตามหรือว่ามาตรงนี้ที่แบบลบการ์ดอย่างเงี้ยมันก็จะเสียแต้มนะผมที่ว่าเราลบการ์ดใบแรกของมิกะไปปุ๊บอย่างนี้เห็นไหมครับผมได้ไปยี่สิบแต้มเหลือหนึ่งร้อยสิบแต้ม แล้วถ้าสมมติว่าเราแบบสุ่มได้การ์ด Epiphany อย่างเงี้ยไม่เสียนะผมอย่างเช่นเห็นไหมถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นการแบบอัปเกรดธรรมดาไหมผมว่าจะมันจะไม่เสียนะ อย่างนี้ผมเห็นไหม ไหมฮะไม่เสียนะผมเนี่ยปุ๊บเห็นไหมใช้เท่าเดิมนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรา ได้ตัวของ ดี วาย ดี วาย เนี่ยมันรวมทุก buff เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวผมขออนุญาตออกมาก่อนแป๊บนึงนะ เนี่ยผม ดี วาย นี่มัน นับหมดเลยนะครับเขาอาจจะใส่มาแค่ ดี วาย แล้วเราไปเจอในเกมจริงๆเนี่ยมันอาจจะแบบไม่ได้มี buff ดี วาย แต่ว่ามันไปเจอ buff อย่างอื่นแทนอ่ะมันก็นับเหมือนกันนะครับผม
どうしたの？
อย่างเช่น
こんなところまで。
buff อันเนี้ยผมอย่างเช่นใบเนี้ยไหมฮะมันคือ buff อันเนี้ย
そんなにうちに会いたかった？
ในเว็บมันก็นับเป็น ดี วาย เหมือนกันนะผมก็คือได้แต้มเท่า ดี วาย หมดเลยผมไม่ว่าจะเป็น buff นี้หรือว่าเป็น buff ดี วาย ที่เป็นสีลุ้งนะครับเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งนะว่าผมจะมีหรือเปล่าอ่ะอย่างเงี้ยผมเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องเป็น ดี วาย เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นสีเขียวๆที่มันจะ เป็น buff แบบอีกหนึ่งอย่างผมหาแป๊บนึงนะผมว่ามันจะมีหรือเปล่านะ นี่จะหาเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ผมยังไม่ได้ปั้นดีๆเลยพวกนี้ <laughs> ขอหาแป๊บนะครับผม ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ แบบ buff เขียวๆนะครับผม ไม่เจอนะช่างมันเถอะ อาจจะเป็นอันนี้แหละมั้งนะผมอาจจะเป็นอันนี้แหละ ก็คือเนี่ยผมนับเป็น ดี วาย เหมือนกันนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเรา อยู่ดีๆปุ๊บเราใบนี้แล้วเราได้ ดี วาย Epiphany มาไหมผมจะบอกอีก ยี่สิบ แต้มไปเลยนะครับแบบนี้เห็นไหมฮะก็เหลือแต้มเก้าสิบถ้าว่าเราแบบ copy ด้วยนี้อีกปุ๊บเห็นไหมผมมันก็จะเสียอีกยี่สิบแต้มนะครับก็เหลืออีกเจ็ดสิบ ประมาณนี้เลยครับผมวิธีเล่นง่ายๆแล้วถ้าสมมติว่าเรา ไปแบบร้านค้าแล้วเราได้การ์ด Neutral มาเพิ่มตรงไหนตรงนี้เลยครับผมเห็นไหมเห็นไหมผมว่ามันจะแบบมีให้กด add card เราก็เลือกแล้วผม Neutral card Monster card Forbidden card หรือว่า Chaos Only card อย่างเงี้ยผมถ้าสมมติว่าแบบเราไปร้านค้าปุ๊บเราได้การ์ด Neutral มาเห็นไหมผมเราก็อาจจะเพิ่ม Neutral ไปแบบนี้ผมซื้อมาสองใบแล้วถ้าสมมติว่า Neutral มันติด Epiphany บวกแต้มไหมบวกนะผมเห็นไหมมันจะมีคลิกบอกเลยว่าเนี่ยเห็นไหม Neutral card มี Epiphany ดี วาย Copy Convert เห็นไหมครับผมถ้าสมมติว่าแบบสมมติว่า Neutral ใบเนี้ยของผมได้ตัวสุ่มของ Epiphany มาเห็นไหมผมกดปุ๊บเห็นไหมฮะเสียไปอีกสิบแต้ม หรือว่าถ้าเกิดเป็น ดี วาย ล่ะ ปุ๊บเห็นไหมผมเสียไปสามสิบแต้มเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ ดี วาย ใบนี้ที่เป็น Neutral กันแล้วเรา Copy ล่ะ ปุ๊บเห็นไหมครับผมเกินเลยนะฮะ เพราะว่า มันบวกมาอีก ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะฮะ ขออนุญาตปุ๊บเก้าบวก อีกประมาณหกสิบปะ ประมาณใช่ผมอีกประมาณห้าสิบนะผมถ้าเรา copy ได้ ดี วาย ซ้ำปุ๊บเห็นไหมฮะจะเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบคือมันบวกมาอีกห้าสิบแต้มเลยนะครับผม ประมาณนี้ละกันการใช้งานถ้าสมมติว่าแบบ มันขึ้น status ว่าโอเคอย่างเงี้ยต่อให้เราจะใช้เต็มหนึ่งร้อยสามสิบแต้มมันก็จะได้การ์ดทุกใบครบนะครับผมอ่ะตัวอย่างก็คือนี่นะครับอันนี้คือ save ก่อนหน้านี้ที่ผมไปเล่นแล้วแล้วผมก็ไปแตกระหว่างทางก็คือเจอมอน มอนแดงกระทืบ <laughs> นี่ผมก็คือผมได้มิกะอันนี้มิกะกับเรโรนิก้าผมล้างไปแล้วเพราะว่าผมได้การ์ดเน่าไม่ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผมการ์ด monster กับการ์ด neutral มาก็คือแบบมันไม่ค่อยสวยผมก็เลย reset ไปแล้วผมก็ขอ reset ตรงนี้ไปด้วยนะนี่ผมแต่ว่ายูกิเนี่ยของผมได้มามันร้อยสามสิบแต้มเป๊ะเรามาดูกันนะผมว่ามันตรงอย่างที่ผมว่าหรือเปล่านะครับอ่ะที่ save ยูกินะครับผม ก็คือ save นี้นะอ่ะนี่นะครับผมเรามาเรียงตั้งแต่อันแรกเลยนะครับก็คืออันเนี้ยผมไปคลิกใส่อีเวนท์ที่มันสุ่มนะครับผมมันสุ่มทำให้การ์ดสองใบของยูกิของผมเนี่ยมัน convert ไปเป็น neutral card นะครับนี่นะสองใบนะผม ก็คือสองใบนี้มัน convert ไปเป็นอ่าตัวของ neutral card นะครับสองใบมาดูนะผมว่ามันถูกหรือเปล่า ก็คือนี่เห็นไหมครับผม ก็คือ convert ใบนี้ใบหนึ่งกับใบนี้อีกใบหนึ่งนะครับผมสองใบตรงเป๊ะ ต่อไปนะครับผมผมลบไอตัวของดาบ cost สองออกนะครับใบนี้ ดูกันนะครับผมก็คือไม่มีดาบ cost สองออกมาเห็นไหมฮะ นี่ครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมไปได้ Epiphany มาครับผมของ Neutral Card ใบหนึ่งก็คือใบนี้ครับผม นี่ฮะ ใบนี้เลย Epiphany ของ Neutral Card นะครับผมเห็นไหมใบหนึ่งนี่ฮะ ก็เลยทำให้แบบติดมาหนึ่งใบเหมือนกันนะครับผมนี่เห็นไหมแล้วทีนี้ต่อไปนะผมผมได้ ดี วาย ของตัว buff ใบนี้นะครับ ก็คือใบนี้นะรูปดาบตรงนี้นะครับผมมาดูกันว่าตรงไหมนี่เห็นไหมครับผมก็คือ buff ดี วาย ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปนะครับผม ผมได้ Epiphany สองใบนี้นะครับก็คือเห็นไหม คือนี่ครับผม Epiphany ก็คืออันนี้เมื่อเรา Inspire นะผมเราจะได้ลบสอง cost แล้วก็ใบนี้อีกหนึ่งใบหนึ่งก็คือ เราได้ Epiphany ก็คืออ่าหนึ่ง turn gain สอง morale นะครับผมเมื่อใช้งานนะครับแล้วผมก็ได้ Copy ใบนี้อีกใบหนึ่งนะครับผมเป็นใบนี้เห็นไหมนี่ครับผม Copy มาอีกหนึ่งใบติด Epiphany ก็คือนี่ครับผม Copy อีกหนึ่งใบแล้วก็ติด Epiphany นะครับนี่เห็นไหมผมก็คือประมาณนี้แล้วก็การ์ดที่เหลือก็คือผมได้ปกติแล้วก็แบบไม่ได้ตัวของ Epiphany อะไรเลยนะครับผมก็ออกมาเป็นปกติเห็นไหมไม่ได้อัพอะไรนะครับผมนี่ก็คือว่าถ้าเราคำนวณในเว็บนี้ปุ๊บมันออกมาเป็นร้อยสามสิบเป๊ะๆ status โอเคก็คือ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าการ์ดของเราที่ออกมานะครับผมออกมาครบทุกอย่างตามที่เราได้บิวไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผมแต่ว่าถ้าเราไปเผลอทำ over อย่างเช่นแต่ว่าแบบเอ้ยผมจบเกมในบอสเมื่อกี้ปุ๊บแล้วผมได้ Copy การ์ดใบนี้มาแล้วผม Copy ปุ๊บเห็นไหมครับผม มันติดเกินมาอ่าเขาเรียกอะไรเกินมาสามสิบก็ติด over เนี่ยมีโอกาสที่การ์ดตอน save ออกมาเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ การ์ดที่เราลบออกไปอาจจะกลับมาก็ได้หรือว่าพวก buff ที่เราอัพมาอาจจะไม่ติดออกมาด้วยประมาณนี้นะครับผมเราต้องพยายามทำให้ status มันโอเคนะครับต่อให้เราจะใช้ครบหรือว่าไม่ครบก็ได้ไม่เป็นไรผมขอแค่ status มันโอเคประมาณนี้นั่นเองนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้หลายๆคนที่กำลังแบบมีปัญหากับการคำนวณ Chaos หรือว่าเพิ่งมาเล่น จะทำให้แบบเล่นง่ายขึ้นแล้วก็สนุกมากขึ้นกับเกมนะครับผมโอเคเนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปกันละบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม